Facebook มีเครื่องมือตัวใหม่นะคะ ให้เราเปิดใช้งานคือการเป็นพาร์ทเนอร์แอฟฟิลิเอตใน Facebook นะคะ วิดีโอที่เราโพสต์ลงไปเอาลิงก์สินค้าไปแปะได้ การแปะลิงก์สินค้านะคะ เมื่อมีคนคลิกซื้อสินค้าผ่านลิงก์ของเรา เราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่น หรือว่าค่านายหน้านั่นเอง ใครที่ได้เครื่องมือตัวนี้นะคะ อย่าลืมเปิดใช้งานกันด้วย มาดูขั้นตอนการเปิดใช้งานกันค่ะ วิธีเปิดใช้เครื่องมือใหม่ในแอป Facebook นะคะ หัวข้อการเป็นพาร์ทเนอร์แอฟฟิลิเอตใน Facebook แตะเข้าไปได้เลยค่ะ หัวข้อด้านล่างแล้วเลื่อนลงไปนะคะ เราจะเจอกับแอป Shopee ที่อยู่ด้านล่าง ให้เรากดเริ่มใช้งาน แล้วกดดำเนินการต่อ แล้วกดอนุญาตนะคะ อนุญาตเพื่อให้บัญชี Facebook เชื่อมต่อไปยังบัญชีของ Shopee นะคะ ส่วนใหญ่เรามีบัญชี Shopee อยู่แล้วนะคะ ระบบจะเด้งเข้าแอปแบบอัตโนมัติแบบนี้นะคะ ขั้นตอนการกดสมัครง่ายมากเลยนะคะ หลังจากนั้นให้กดดำเนินการต่อทำการผูกบัญชีให้เรียบร้อยนะคะ แล้วกดเรียบร้อยค่ะ เมื่อขั้นตอนทุกอย่างเสร็จสิ้นนะคะ ก็จะขึ้นเครื่องหมายสีเขียวตรงนี้ค่ะ สมัครใช้งานเรียบร้อยแล้วนะคะ พอเราเห็นหน้าต่างแบบนี้แล้วนะคะ ไปที่หน้าสินค้าได้เลยนะคะ สินค้าใน Shopee มีเยอะมาก แล้วแต่เราจะเลือกปักตะกร้าที่สินค้าตัวไหนนะคะ การทำ Affiliate คือเอาสินค้าใน Shopee ไปแปะลิงก์ใต้คลิปวิดีโอของเรานะคะ เมื่อมีการสั่งซื้อสินค้าเหล่านี้นะคะ ผ่านลิงก์ของเรา เราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นนั้นด้วยนะคะ เลือกก่อนว่าเราจะเอาสินค้าตัวไหนมาสร้างโพสต์นะคะ กดสร้างโพสต์ แล้วไปที่คลิป Reel ของเราที่เราจะสร้าง หยกจะแนะนำเป็นคลิป Reel ที่เราตัดต่อมีไว้ใช้งานอยู่แล้วนะคะ แล้วไปที่อัลบั้มรูปที่อยู่มุมซ้ายด้านล่าง เลือกวิดีโอที่เราตัดต่อไว้แล้วเพื่อที่จะโพสต์ หลังจากที่เราเลือกวิดีโอได้แล้วนะคะ เราจะเห็นตะกร้าของเราที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ เมื่อมีใครสั่งซื้อสินค้าผ่านลิงก์นี้ จะเป็นสินค้าตัวนี้หรือสินค้าตัวอื่นๆ เราก็สามารถสร้างรายได้กับ Facebook ได้ค่ะ